เลขเด็ดคนวางเลขสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ คลิปนี้ค่ะเรากลับมาพบกับแนวทางหวยไทยนะคะ หรือหวยรัฐบาลค่ะ ประจำวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปหวยไทยค่ะ ที่จะออกประจำทุกวันที่ หนึ่ง และวันที่ สิบหก ของทุกเดือน ดิฉันก็จะลงแนวทางให้เป็นประจำในช่องนี้นะคะ ก่อนอื่นก็มาดูผลของงวดที่แล้วกันนะคะ มาดูผลของเมื่อวานกันนะคะ เมื่อวานไม่ใช่เมื่อวานของงวดที่แล้วนะคะ งวดที่แล้วค่ะให้เด่นศูนย์และรองแปดนะคะ หวยออกสาม สอง สี่ล่างสอง หกนะคะ ไม่เข้าเด่นรองค่ะ เด่นรองหลุดนะคะ ก็เลยไม่เข้าที่ชุดเด่นค่ะ มันไปเข้าที่ชุดกันแทนนะคะ สอง สี่นะคะ ข้างบนค่ะ ในตารางสถิติมาเลขสอง เลขสี่ เลขสามนะคะ มาครบสามตัวบนแล้วก็ เอ่อ เสียดายค่ะ ไม่มีเลขหกในตาราง ไม่งั้นก็ได้ข้างล่างด้วยนะคะ เพราะว่า มันมีสองอยู่แล้ว แล้วก็หวยออกสองทั้งบนและล่างนะคะ น่าเสียดายค่ะ เข้าที่บนนะคะ ชุดกันค่ะ ต้องขออภัยนะคะ ไปเข้าแค่ชุดกันนะคะ ไม่เข้าชุดเด่นค่ะ แล้วก็ต้องขอแสดงความยินดีสำหรับท่านที่ถูกรางวัลค่ะ ท่านถูกรางวัลก็อย่าลืมนะคะ แบ่งเงินเล็กๆน้อยๆของท่านค่ะ เพื่อไปทำบุญบ้างนะคะ จะได้ต่อโชคต่อลาภให้กับตัวท่านเองค่ะ ทำตามที่ท่านสะดวกนะคะ ดิฉันไม่ได้บังคับว่าต้องทำที่ไหนนะคะ แต่ถ้าคุณผู้ชมไม่มีที่ทำจริงๆ ดิฉันก็มีอีกหนึ่งช่องทางค่ะ เป็นบริการจากพระบาทน้ำพุโดยตรงนะคะ เป็นการโทรเข้าไปค่ะ ครั้งละ เก้า บาทและ สิบห้า บาทนะคะ เขาจะหักจากค่าโทรศัพท์ของเราค่ะ เป็นบริการโดยตรงของวัดนะคะ ดิฉันไม่ได้มีส่วนได้อะไรนะคะ สำหรับชุดวัดใจในงวดที่แล้วเข้าแค่คู่โต๊ดนะคะ สองสามนะคะ ไม่เข้าสองตัวค่ะ ไปเข้าแค่คู่โต๊ดค่ะ เรามาดู ของงวดนี้กันค่ะ อย่าลืมนะคะว่าตารางสถิติไม่สามารถปักหลักให้ได้ คุณผู้ชมอาจต้องกลับตัวเลขด้วย แล้วก็ ไม่สามารถบอกบนล่างได้นะคะ ต้องขอแจ้งไว้ก่อน เพราะว่าตารางใหม่เนี้ย ตารางเนี้ยที่ใช้อยู่ ตั้งหลายงวดละ คือมันไม่สามารถปักหลักให้ได้ ไม่สามารถปักบนล่างให้ได้นะคะ เพราะว่า มันเป็นตารางที่ไม่ได้จำกัดว่าจะมาบนหรือล่างนะคะ ตารางนี้ ยังไม่ได้เปลี่ยนนะคะ ยังคงใช้ตารางเดิมอยู่นะคะ แล้วก็ฝากอีกเรื่องหนึ่งคือช่วยแชร์คลิปของดิฉันให้ไปถึงท่านที่คิดว่าดิฉันไปก๊อปปี้ท่านอื่นๆมานะคะ อยากให้แชร์กันไปเยอะๆเพื่อ เอ่อ เพื่อให้ท่านอื่นๆได้มาเห็น แล้วจะได้รู้กันว่าดิฉันไม่ได้ไปก๊อปปี้เลขของใครมาค่ะ เพราะว่า เอ่อ โดนว่าเหมือนกันนะคะ ว่าไปก๊อปช่องนั้นช่องนี้นะคะ จะได้เห็นเวลากันค่ะ ว่าใครมาก่อนมาหลังนะคะ เรามาดูตารางสถิติของหวยรัฐบาลในงวดกันนี้ ในงวดนี้กันนะคะ ตัวเลขในตารางค่ะ ก็จะมีเลข หก สอง เจ็ด เก้า แปด สาม ค่ะ หก สอง เจ็ด เก้า แปด สาม นะคะ เป็นตัวเลขที่ทางช่องเก็บสถิติได้ค่ะ ไม่ได้ใช้วิธีการคำนวณนะคะ จึงไม่มีสูตรค่ะ ต่อไปจะเป็นเด่นและรองนะคะ ของหวยไทยนะคะ เด่นก็จะเป็นเลข เด่นหกค่ะ และรองสามนะคะ เด่นหกและรองสามนะคะ ตัวเลขที่ทางช่องนำเสนอเกิดจากการเก็บสถิตินะคะ ไม่ได้ใช้วิธีการคำนวณค่ะ จึงไม่มีสูตรนะคะ ต่อไปจะเป็นชุดเด่นชุดกันก็จะนำมาจากตารางเนี่ยค่ะ นำมาจับคู่วินกันค่ะ ท่านที่จับเป็นนะคะ นำไปใช้ได้เลยค่ะ ท่านที่จับไม่เป็นดิฉันขออนุญาตจับคู่ให้นะคะ และเดี๋ยวก็จะตัดชุดวัดใจให้ และหลังจากตัดชุดวัดใจแล้ว ก็จะกลับมาตัดสามชุดสุดท้าย คือชุดที่ค่อนข้างเด่นที่สุดในงวดนั้นๆให้นะคะ ก็ตามนี้นะคะ เรามาดูชุดเด่นชุดกันกันนะคะ ชุดเด่นนะคะ แล้วเดี๋ยวดิฉันตัดชุดวัดใจให้ด้วยค่ะ แต่ต้องขอเตือนนะคะ ชุดวัดใจที่ตัดให้ ตัดให้ตามสถิติที่เด่นมาที่สุดค่ะ เด่นมายังไงตัดให้ตามนั้นนะคะ ยิ่งน้อยชุดเท่าไหร่ คุณผู้ชมต้องรับกับความเสี่ยงเท่านั้นนะคะ หลายครั้งนะคะ ที่เขาก็ออกนอกชุดวัดใจค่ะ และทางช่องค่ะ ไม่เคยเปิดกลุ่ม ไม่เคยแปะเลขบัญชีเพื่อเรียกรับเงิน และไม่มีสูตร ไม่รับงานโฆษณาโปรโมทเว็บบ้านหวยแปะลิงก์ต่างๆ ดิฉันไม่รับนะคะ ให้กันฟรีๆทาง YouTube เท่านั้นค่ะ ชุดเด่นของหวยไทยค่ะ ตัวเลขสามารถมีเข้ามีหลุดทุกเมื่อนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ และสำหรับท่านที่ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องค่ะโปรดกดติดตามนะคะ และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยค่ะ ชุดวัดใจนะคะ จะอยู่ในชุดเด่น ห้า ชุดค่ะ และอยู่ในชุดกัน หนึ่ง ชุดค่ะ ห้า ชุดก็จะมีชุด หก เจ็ด หก เก้า หก สาม สาม เจ็ด สาม เก้า ค่ะ ห้า ชุดนะคะ หก เจ็ด หก เก้า หก สาม สาม เจ็ด และ สาม เก้า ค่ะ ห้า ชุดวัดใจที่ในชุดเด่นนะคะ ดิฉันไม่วงให้นะคะ มีเหตุผลที่ไม่วงให้ค่ะ ต่อไปจะเป็นชุดกันนะคะ ก็จะมีชุดวัดใจอยู่ด้วย หนึ่ง ชุดนะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะตัดชุดให้เหลือน้อยชุดให้อีกทีนะคะ หลังจากชุดกันเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ต้องขอเตือนคุณผู้ชมกันอีกครั้งนะคะ ดิฉันให้ตัวเลขค่ะ เพื่อความบันเทิงนะคะ เพื่อเป็นแนวทางค่ะ และให้ฟรีนะคะ คุณผู้ชมนำไปใช้อย่างมีสตินะคะ อย่าทำให้ตัวเองลำบากค่ะ เอาแค่พอสนุกสนานกันนะคะ ชุดใจหนึ่งชุดค่ะ ก็จะเป็นชุดเจ็ดเก้าค่ะ ชุดเจ็ดเก้านะคะ เดี๋ยวดิฉันวนกลับไปตัดชุดให้เหลือน้อยชุดลงนะคะ สำหรับ หวยไทยนะคะที่ต้องเอามาไว้ที่ช่องนี้ เพราะว่าช่องนี้เป็นช่องสำรองนะคะ เดี๋ยวท่านผู้ชมท่านใหม่ๆเข้ามาอาจจะไม่เข้าใจ ช่องนี้เป็นช่องสำรองค่ะ ดิฉันก็เลยต้องเอาหวยไทยมาไว้ที่ช่องนี้ เพื่อที่ว่า จะได้รักษาช่องไว้นะคะ ถ้าไม่ลงคลิปเลยช่องอาจจะโดนปิดได้นะคะ ก็เลยต้องลง หวยไว้บ้าง ก็คือก็เลยเอาหวยไทยมาลงไว้นะคะ ส่วนท่านที่ต้องการชมหวยฮานอยและหวยลาว ไปชมได้ที่ช่องหลักนะคะ คือช่องคนวางเลข Channel นะคะ ซึ่งช่องนั้นจะเป็นช่องหลักนะคะ ก็จะลงหวยไทย ไม่ใช่หวยไทย หวยลาว และหวยฮานอยให้ หวยฮานอยนี่ลงให้ทุกวันค่ะ ชุดที่ค่อนข้างเด่นที่สุดในงวดนี้นะคะ ก็จะเป็นชุด หกเจ็ด หกเก้า หกสาม นะคะ หกเจ็ด หกเก้า หกสาม นะคะ ที่ค่อนข้างเด่นที่สุดในงวดนี้นะคะ ก็ให้ตามสถิตินะคะ ไม่สามารถ บอกล่วงหน้าได้นะคะ เพราะดิฉันเองก็ไม่ไม่ใช่คนวิเศษอะไรนะคะ เป็นคนธรรมดาไม่รู้ล่วงหน้านะคะ ว่าหวยจะออกอะไรนะคะ ให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ หกเจ็ด หกเก้า หกสาม นะคะ ที่ค่อนข้างเด่นที่สุดในงวดนี้ หรือคุณผู้ชมจะเอาของดิฉันไปตัดกับอาจารย์ท่านอื่นก็ไม่ว่ากันนะคะ ดิฉันไม่ว่านะคะ สามารถเอาไปทำได้ค่ะ ก็ตามนี้นะคะ หกเจ็ด หกเก้า หกสาม ที่ค่อนข้างเด่นที่สุดในงวดนี้ค่ะ และไม่สามารถปักหลักให้ได้นะคะ และ ไม่รู้ว่าจะมาบนมาล่างนะคะ ต้องขอแจ้งไว้ก่อน เดี๋ยวจะหาว่าไม่บอกกัน มันเยอะนักก็เอาไปตัดกับอาจารย์ท่านอื่นนะคะ ดิฉันไม่ว่ากันค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอทุกท่านโชคดี สวัสดีค่ะ